วันนี้เราจะมาเปิด การ์ดปิกาจู 10 แพ็คนะครับผม มาเลย ต้องใช้เวลาทั้งหมด 113 เรามี 119 จัดไป จึง เรามาดูเลย 10 ใบรวด จัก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  <laughs> ว้าว ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ ต่อมา ดูด้านข้างแล้วก็กากอะ ไม่ต้องลุ้นเยอะ เอ้ย อันแน่ โอ้โห มีแล้วซะด้วยทีตัวนี้ ถ้ายังไม่มีก็น่าจะว้าวอยู่ กาก อันสุดท้ายมันจะ 2-3 ดาวฮะ กาก โอ้ย มีแต่ของกาก ไม่มีให้ลุ้น โอ้ย น้ำตาจีไหล เฮ้ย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  มีเงา มีเงา อีกอันนึง โอ้โห 3 ดาว ยังไม่ค่อยฟินเท่าไหร่ โอเค การ์ดก็จะประมาณเท่านี้นะ เดี๋ยวเราไล่ดูว่ามีการ์ด new อยู่ไม่กี่ใบ ไหนดูดิ ก็โอเค ประมาณนี้ มีเงา1ใบที่แบบดูดีๆหน่อย แล้วก็เหมือนจะมีอีกใบหนึ่ง แค่นี้เหรอวะ แค่นี้แหละ ไปแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ กดติดตามกันเยอะๆนะ โอ้โห การ์ดสะสมเริ่มปริมาณเพิ่มขึ้น 180 ใบ เล่นสะสมการ์ดไปเรื่อยๆก็สนุกดีนะครับผม